ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 2 ล้านบาท การันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม 23,200 บาท ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะ รวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อเอาไว้ในตอน ก่อนมีนาคม 68 เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ 1 ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่ 1 เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัล แล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ 1 ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่ 614 และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินนะครับ1ปีนะ2ล้านบาทจะได้รับ 20,000 หน่วย 20,000 หน่วยนั้นจะการันตี นะครับถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน20หมายเลขนะครับต่องวดด้วยกันนะ80คูณ20ก็ 1,600 บาทต่องวด 1,600 บาทคูณ12ก็ 19,200 บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 20,000 หน่วยก็เท่ากับ 2,400,000 บาทถูกรางวัลทุกงวด 1,600 บาทนะครับต่องวดคูณ12ก็ 19,200 บาท 2,400,000 บาทบวก 19,200 บาทเป็น 2,023,200 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษช่วงนี้นะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรูปแบบการออมของสลากเป็นรูปแบบของเงินต้นไม่หายได้อัตราดอกเบี้ยและได้ลุ้นรางวัลแม้อัตราดอกเบี้ยจะน้อยนิดแต่เราไปลุ้นรางวัลใหญ่เอานะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่ธนาคารออมสินผ่านแอป MyMo และผ่านธนาคารหน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อได้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัล1ปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อันนี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัล2ปีนะครับแล้วก็เลือก ซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ 2,000 บาทนะครับหน่วยละ100ก็ได้20หน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ